สวัสดีค่ะ กองการเจ้าหน้าที่ขอนำเสนอ การฌาปนกิจสงเคราะห์ ทำไมคุณควรเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้
อ้าวพี่ลีฟ
อ้าวป๊อป
พี่ลีฟป๊อปว่าจะไปสมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ไปด้วยกันไหม
เออว่าแต่มันคืออะไรอ่ะแล้วต้องทำยังไงอ่ะทำแล้วได้ประโยชน์อะไรแล้วพี่อ่ะสมัครได้ด้วยเหรอ
โอ้ยถามเยอะจังจะอธิบายยังไงไหวเดี๋ยวเราลองไปหาเจ้าหน้าที่กันดีกว่าไหม
เออไปก็ไป เฮ้ยว่าแต่ไปยังไงอ่ะ
เอ้าก็ไปที่กองการเจ้าหน้าที่ไงไปไปไป
ไปดิ อยู่ข้างบนเนาะ
ไปดูอันนี้มีมันอยู่ตรง
ถามพี่ได้เลยค่ะน้องสนใจสมัครเองหรือเปล่าคะ
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นรบกวนพี่เล่าให้เพื่อนฟังหน่อยได้ไหมครับว่าชกสคืออะไร
อืม
รายละเอียดต่างๆที่ต้องรู้อะครับ
ได้จ้าเดี๋ยวพี่จะเล่ารายละเอียดให้ฟังนะ
เรามาเริ่มกันที่การฌาปนกิจสงเคราะห์คืออะไรก่อนเลยนะคะ การฌาปนกิจสงเคราะห์เรียกสั้นๆว่าชกสเป็นกิจการที่บุคคลหลายคนตกลงเข้าร่วมกันเพื่อทำการสงเคราะห์ซึ่งกันและกันในการจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ตกลงร่วมกันนั้นซึ่งถึงแก่ความตายและมิได้ประสงค์จะหากำไรหรือรายได้เพื่อแบ่งปันกัน
ใครสมัครเป็นสมาชิกได้บ้างครับ
สมาชิกมี 2 ประเภทค่ะ 1. สมาชิกสามัญ เป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำ หรือพนักงานราชการ 2. สมาชิกสมทบ เป็นภรรยาหรือสามีที่ชอบด้วยกฎหมายของสมาชิกสามัญ แต่ต้องอายุไม่เกิน 55 ปีบริบูรณ์
สมัครแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างครับ
เมื่อสมาชิกถึงแก่ความตายจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าจัดการศพและสงเคราะห์ครอบครัวของสมาชิกที่ถึงแก่ความตาย โดยผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ได้แก่บุคคลตามลำดับดังนี้ 1. บุคคลที่สมาชิกแสดงความจำนงไว้ในใบสมัครสมาชิกหรือแจ้งเป็นหนังสือไว้กับการฌาปนกิจสงเคราะห์ 2. สามีภรรยาและบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของสมาชิก 3. บิดามารดาของสมาชิก 4. ผู้อยู่ในความอุปการะของสมาชิกหรือผู้อุปการะสมาชิก
ขั้นตอนการสมัครเป็นอย่างไรครับ
สมัครง่ายๆค่ะ แค่กรอกใบสมัคร พร้อมชำระค่าสมัคร 30 บาท ได้รับใบเสร็จรับเงิน และเริ่มนับความเป็นสมาชิกตั้งแต่วันที่ได้รับการอนุมัติ และสุดท้ายรอรับบัตรสมาชิกค่ะ
แล้วสมาชิกมีการหมดอายุไหมครับ
สมาชิกจะสิ้นสภาพก็ต่อเมื่อ 1. เสียชีวิต 2. ลาออก 3. ขาดส่งเงินสงเคราะห์ 4. มีการกระทำใดๆอันก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชกส.
ถ้าเสียชีวิต ญาติจะติดต่อขอรับเงินได้อย่างไร
เมื่อสมาชิกถึงแก่ความตายต้องยื่นคำร้องภายใน 1 ปีที่กองการเจ้าหน้าที่ เตรียมเอกสารประกอบ คือ 1. สำเนาใบบรณบัตร 2. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับเงินสงเคราะห์ 3. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ค้ำประกัน 4. สำเนาบัญชีธนาคาร และรอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยค่ะ
ได้เงินสงเคราะห์ประมาณเท่าไหร่ครับ
จะได้รับเงินตามจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ณวันที่สมาชิกถึงแก่ความตาย รายละ 20 บาท เช่น สมาชิกปัจจุบันมีจำนวน 2,000 ราย จะได้รับเงินประมาณ 40,000 บาท เป็นต้น
เห็นไหมพี่ลิฟง่ายแค่นี้เองเราสมัครกันเลยไหม
ใช่ น้องป๊อป เป็นสมาชิกไว้ก็ดี มีประโยชน์อยู่นะ
อืมงั้นเราเซ็นเลย เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับ อ๋อดีเนาะอันนี้เนาะฉันว่านะ
ดีอ่ะพี่ว่าพี่ชอบนะเออ
ชอบนะชอบเหมือนกันเลยอันเนี้ย
สิทธิประโยชน์มันดีมากจริงๆใช่
นู่นนี่นั่นใช่เราก็ว่ามันก็ต้องควรทำไว้นะก็ดีเหมือนกันนะอืม
อืม เอ้า
อ้าวบ๊อบบี้ไปไหนกันมา
อ้าว ไปกองการเจ้าหน้าที่มา
เอ้าไปทำอะไรกันมาล่ะ
ก็พวกเราอ่ะไปสมัครสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์กันมาไงล่ะแล้วพวกเธอ่อ่ะสมัครกันหรือยัง
ใช สมัครหรือยัง
ยังไม่ได้สมัครเลยอะ
ยังเลย
หึ
แต่ว่าพี่ๆที่กองอะเขาบอกว่ามันดีมากเลยนะ
จริงด้วยเหมือนได้ทำบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิต
ใช่เลยโซจึง
ใช่เลย
งั้นวันเนี้ยเราไปสมัครกันเถอะ
เราไปสมัครกันเถอะ แล้วมาเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์กันเยอะๆนะคะ
งั้นมาเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์กันเยอะๆนะคะ
สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กองการเจ้าหน้าที่ชั้น 12 นะคะ
HR Plus พัดทุกสิทธิประโยชน์ของบุคลากร